Wanna take it back, you know I still remember. I know that you hate when I catch you in a lie. Even more when you know I'm right.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับ kookkik Chic Chic นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนเอาแบบฟาด เอาแบบเหมือนไม่เคยแต่งมาเลยนะคะ คือก่อนแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวกูขอเล่าความปลื้มปริ่มปลื้มใจกันก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าตอนเช้าเนี้ยคือแบบอิ่มฟูเด้งแล้วก็รูขุมขนกระชับมากทุกคนคือแบบแปลกตามากนะคะ เมื่อคืนนี้กูได้ใช้มาร์กตัวหนึ่งค่ะทุกคนมาร์กก่อนนอนคือแบบเฮ้ยตื่นเช้ามาคือแบบว้าวมาก ตอนแรกก็รู้สึกแบบลองใช้ดูอะไรประมาณนี้แต่พอใช้แล้วคือแบบ oh my god ฉันต้องบอกต่อทุกคนคือแบบผิวหน้าแบบอิ่มน้ำแล้วก็รูขุมขนกระชับมากๆเลยนะคะ นี่นะคะคือกูเก็บกล่องไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ตัวนี้คือ SoS Skin Energy White Glow Kiss นะคะ คือตัวนี้นะคะเป็นที่สุดแห่งการ boost พลังความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้น ตัวนี้นะคะของเขาเป็นทั้งเซรั่มแล้วก็มาร์กนะผสานนาโนคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีอนุพันธ์เสถียรนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสข้ามคืนเลย คือแบบเลิศมากทุกคนดูผิวดีดูดิเห็นไหมผิวอิ่มน้ำแล้วก็แบบเด้งมากนะคะ คือปลื้มปริ่มมากก็คือตัวนี้นะคะเป็น product ใหม่ของทาง SoS นะเขามีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะคะ สูตรที่กุ๊กใช้เนี่ยจะเป็นสีชมพู แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ สูตรสีชมพูนะคะ ก็จะช่วย up ผิว bright ผิวกระจ่างใส แล้วก็ผิวดูฉ่ำ glow ดูสุขภาพดีมากๆทุกคน ส่วนสูตรสีแดงนะคะ จะช่วยยกกระชับผิวเด้ง แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำอะไรพวกนี้ก็จะดูจางลงนะคะ ใน1เซตเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ชิ้นนะ ชิ้นแรกก็จะเป็น SoS Hyaluron and Collagen Fish Dye Mask ตัวนี้ของเขาจะเป็นเซรั่มแคปซูล อุดมไปด้วยไฮยาลูรอนและคอลลาเจนเข้มข้นถึง 90% เลยนะ จะช่วยเติมเต็มคอลลาเจนใต้ผิวเรานะคะ ให้ผิวเราเนี่ยยืดหยุ่นนุ่มเด้ง แล้วก็ดูมีออร่ากระจ่างใสผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น SoS Whitening Booster Shot ตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินซีจากญี่ปุ่นต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงมาก แล้วก็ลดการเกิดเม็ดสีเมลานินได้ดีมากๆนะคะ รอยดำรอยแดงเนี่ยดูจางลง แล้วก็ผิวเราเนี่ยดูขาวขึ้นนะคะ ทาเป็นบำรุงขั้นตอนสุดท้ายก่อนนอน ตื่นเช้ามาคือหน้าเปล่งปลั่งดูมีออร่าสดใส ทุกคนคือตัวเนี้ยกุ๊กจะบอกว่าชอบมากๆ เพราะว่ากุ๊กเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งนะคะ เหมือนคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราเหมือนการล็อกน้ำในผิวไว้อะค่ะ ตื่นเช้ามาคือแบบหน้าอิ่มฟูเด้งมากทุกคน คืออยากให้ทุกคนมาสัมผัสดูนะคะ ว่าหน้าแบบนุ่มเด้งมาก แล้วก็ผิวดูฉ่ำวาวนะคะ หน้าดูกระชับมากยิ่งขึ้นด้วย คือจะบอกว่าใครที่แบบอยากกู้ผิวแบบเร่งด่วนนะคะ แบบพรุ่งนี้มีงานสำคัญต้องแต่งหน้าออกงานแบบเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ คือแบบดีมากเป็นการ boost ผิวที่แบบรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ confirm เลยค่ะทุกคน คือสำหรับใครที่แต่งหน้าผิวแห้งหน้าเป็นขุยหน้าแบบเคลอะแต่งหน้าเครื่องสำอางไม่ติดทนนะคะ คืออยากให้ลองเลยคือของเขาแบบเลิศมากนะคะ ตัวเนี้ยราคาแค่ 219 บาทนะ มีขายที่วัตสัน EVEANDBOY ท็อปแล้วก็คอนวี่นะคะ ไปหาตามกันได้นะ คุณภาพแบบนี้คือสำหรับกูคือไม่แพงนะคะทุกคนเพราะว่าคือตื่นเช้ามาคือแบบรู้เรื่องรู้เรื่องนะคะ ทุกคนอยากให้ไปลองกันนะพลาดไม่ได้เป็น item ที่แบบว้าวมากอะ่ะ นี่คือเช้านี้คือกูไม่ได้ลงบำรุงอะไรเลย วันนี้ก็แต่งหน้าเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ก่อนเนาะ ลงรองพื้นนะคะ ตัวนี้กูจะใช้พัฟ cushion ในการลงนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะทุกคนใครที่แบบมีรอยสิวที่แบบหนักๆเนี่ย เราก็สามารถบิวเพิ่มได้ ให้หน้าดูกริบมากขึ้น ต่อไปก็จะเซตแป้งนะคะ นี่เลย มาต่อที่ตาค่ะ วันนี้ใช้ palette ของตัวนี้นะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลดำนะคะ เน้นหาง ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้ตัวนี้เลย เน้นเฉพาะส่วนหัวตานะคะ มากรีด eyeliner ต่อนะคะ สีดำไว้กรีดด้านบนนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนเนี่ยไว้กรีดขอบตาล่าง แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อน ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันก่อนเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เก็บกรอบคิ้วนิดนึงเนาะ ให้ดูมีความเป๊ะมากขึ้น ปัดขนคิ้วเลย ดัดขนตาต่อเลยค่ะ มัสคาร่าวันนี้นะคะ ปัดแก้มนะคะ ต่อไปมาทาลิปนะคะ กุ๊กจะเขียนขอบปากก่อนนะ ใช้สีแบบออกชมพูแดงๆนะคะ แล้วก็ลิปวันนี้นะคะ ใช้ตัวนี้เลย กูจะทาแบบบางๆแค่นี้นะคะ แล้วก็เติมกลอสเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวกูขอไปติดขนตาแล้วก็ติดตา2ชั้นนะคะ แล้วก็ทำผมด้วย เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูใน finish look นะคะ
For better things, you know that this was better. Wanna take it back, you know I still remember.
I know that you hate when I catch you in a lie. Even more when you know I'm right.
เป็นไงบ้างคะทุกคนกับ finish look นี้นะคะ จะหนักจะเต็มมากแล้วก็มีความแบบซ่อนความสดใสอยู่นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
That you didn't think that I be doing so good.